พมาจากเทือกเขาอันไตอาตมาก็เชื่อนะ แต่เชื่อว่าคนที่อพยพมาก็เป็นรีฟูจีธรรมดานั่นแหละ เหมือนชาวซีเรียอพยพไปยุโรปนั่นแหละ ก็คือคนไทยมีอยู่แล้ว มีอยู่ก่อนแล้วนะตรงนี้เพราะเราค้นพบหลักฐานเนี่ยนี่หลักฐานทางโบราณคดีมีเยอะว่าคนไทยมีอยู่แล้วในแผ่นดินนี้ ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มันมีอยู่แล้วทั้งนั้น ก่อนที่ คนไทยจากเทือกเขาอันไตอพยพลงมา แต่ลงมาแล้วเพราะความที่คนไทยตรงนี้ก็มีใจกว้าง รับอยู่กันได้ สมัยนั้นไม่เข็นไม่ฆ่าไม่ทำร้ายกันพศสองร้อยสามสิบห้าพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงสังคายนาเป็นประธานสังคายนาพระธรรมวินัยเสร็จทรงพระโสณพระอุตระมาสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็คือในส่วนภาคกลางนี่แหละเป็นหลัก เป็นลุ่มน้ำสุวรรณภูมิ แต่คำว่าสุวรรณภูมิ ตามทางที่อาตมาสันนิษฐานน่าจะหมายถึง ประเทศพม่าประเทศไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม ลงไปถึงมาเลสิงคโปร์นั่นแหละ นี่คือสุวรรณภูมิต่อมาต่อมาเรามาแข่งกีฬาในกลุ่มนี้ก็เรียกว่ากีฬาแหลมทองแหลมทองก็คือ สุวรรณภูมินั่นแหละ แต่ยัง ยังนึกชื่นใจนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ทรงมีพระปรีชาญาณล้ำลึก คนไทยเกือบจะลืมสุวรรณภูมิไปแล้ว เพราะองค์พระราชทานนามสนามบินใหม่ว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ไม่มีคำว่า international เนาะ สุวรรณภูมิมี airport ไม่มีคำว่า international airport ให้คำว่าคำว่าสุวรรณภูมินั้นมันเป็นอินเตอร์ไปเลย แล้วคนไทยเราก็ ลืมคำว่าสุวรรณภูมิก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาตอนนี้สุวรรณภูมิรู้จักไปทั่วโลกแล้ว ทั้งๆที่คนลืมไปแล้ว นิดเดียวนะนิดเดียวเอามาแต่มีความหมายมากๆเพราะฉะนั้นนะขอให้เรามี เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่มีอุดมการณ์ว่าขอเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง แต่เป้าหมายของพระองค์เพื่อ เทศนาโปรด เวไนยชนโปรดชาวโลก พระองค์ทำได้สำเร็จแม้จะยากลำบากขนาดไหน ทรมานพระวรกายมาเท่าไหร่จนพระชาติสุดท้ายยังต้องมา ยุ่งยากทรมานมาก แต่ในที่สุด พระองค์ก็ได้บรรลุ การที่จะบรรลุ ทำได้นะ หมายถึงการออกไปทำงานค้นคว้าวิจัยภาคสนาม จากพระราชวังเข้าป่าไปค้นหาจากสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆทดลองฝึกหัด พระพุทธเจ้าเป็นนักวิจัยคนแรกของโลกนะ ตั้งสมมติฐานว่าโลกนี้มันมีความทุกข์มีความทุกข์ต้องมีความสุขบ้าง ทรงออกไปเพื่อแสวงหาความสุขให้ชาวโลก หาจนแทบเอาชีวิตไม่รอด วาระสุดท้ายต้องตั้งจิตอธิษฐาน ถึงแม้แม้นว่าเนื้อเลือดในร่างกายของข้าพเจ้านี้จะเหือดแห้งหมดไปเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามที ถ้าไม่พบทางแห่งความพ้นทุกข์ข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่นี้ สุดท้ายพระองค์ก็ค้นพบ ก่อนที่จะพบจริงๆที่เรียกว่าพบนั้น ระลึกชาติมองเห็นอดีตชาติของตนได้ เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติโอทุกข์ยากลำบาก ชาติ ครั้งต่อมา เวลาต่อมาในในวาระเดียวกันนั้นนะ ได้จุตูปปาตญาณมองเห็นสัตว์โลก ที่ต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก พระองค์ก็ยังไม่พอพระทัยยังไม่เรียกว่าตรัสรู้ จนวาระสุดท้ายได้อาสวัคยญาณ ญาณคือปัญญาเป็นเครื่องตัดกำจัดชำระกิเลสอาสวะให้หมดจากจิตใจพระทัยของพระองค์โล่งความรู้แจ้ง เรียกว่ารู้ทั่วแสนโกฏจักรวาล จึงเรียกว่าพระองค์เป็นสัพพัญญู รู้แจ้ง รู้สิ่งทั้งปวงโลกวิทูรู้แจ้งโลกรู้ตรงนั้นพระองค์รู้ว่าอะไรคือความทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอะไรคือความดับทุกข์อย่างเด็ดขาดอะไรคือวิธีดับทุกข์อย่างเด็ดขาดนั้นนั่นคือ รู้อริยสัจสี่ รู้อย่างนั้นพระองค์ประกาศ เปล่งพระวาจาอุทานว่าเราได้ตรัสรู้แล้วเราได้รู้แล้ว และทำ ขั้นต่อไปก็คือ วางแนวทางว่า จะเทศนาโปรด ชาวโลกเพื่อประโยชน์ แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก ไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะใครทำตามได้ทั้งนั้น ไม่จำกัดสีไม่จำกัดผิวไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย ไม่จำกัด สุขภาพร่างกายแต่ให้มีจิตใจ ไม่จำกัดว่าใครรับนับถือลัทธิศาสนาอะไรลองปฏิบัติดูได้ผลทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ามอบให้และพระองค์ทรงทำตลอดระยะเวลาสี่สิบห้าปี คนไทยเรายัง อาตมามองว่านะ อาจจะมองผิดก็ได้ ยังไม่มีอุดมการณ์ ไม่มีอุดมการณ์ส่วนตัวไม่มีอุดมการณ์ชาติ ทำให้เราคิดอะไรที่สร้างสรรค์ไม่เป็น นี่ตะกี้นั่งรถมานั่งคุยกันว่า เมื่อไหร่เราจะมีรถยนต์เป็นยี่ห้อของคนไทยสักคัน รถเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีที่จะจอดไม่มีถนนจะวิ่งแล้วแต่ไม่มีรถไทยสักคันหนึ่ง ทำอย่างไงข้าว ไม่ต้องให้มันเน่า ทำเป็นผลิตภัณฑ์ข้าว Rice Product ขึ้นมาแปรรูปไปเป็นหลากหลาย ร้อยพันชนิดส่งขายทั่วโลกได้ใครอยากกินข้าวสวยต้องมาเมืองไทยเท่านั้น จะทำให้การบินไทยไม่เจ๊งไง เขาจะได้บินมากินข้าวไทย ยางพารา เราปลูกมากที่สุดในโลก แต่ไม่มีโรงงานผลิตยางรถยนต์ ไม่มีโรงงานผลิตแปรรูปยางไปเป็นอย่างอื่น เกาหลี ไม่มียางสักต้นหนึ่ง ก็ส่งยางรถยนต์มาขายไทย ซื้อวัตถุดิบจากไหนจากเรา ทำไมเราจึงทำไม่ได้ขาด creative thinking ขาดความคิดสร้างสรรค์ หรือมีคิดแล้ว แต่อะไรมามีปัญหาอุปสรรคทำไม่ได้ก็ไม่รู้ขอฝากมานะ สำคัญก็คือให้เราต้องพัฒนา ให้เรามีอุดมการณ์ อุดมการณ์ ส่วนบุคคล ว่าชีวิตนี้เราจะไปให้ถึงไหน อุดมการณ์ชาติ ชาติของเราจะไปถึงไหนไปให้มันสอดคล้องกัน แล้วจะไปได้ ประโยชน์สุขเป็นเป้าหมายให้ให้คนไทยเรามีความสุขกับเอกลักษณ์ที่เรามีอยู่ เอกลักษณ์ที่สร้างสรรค์เอกลักษณ์ที่ส่งเสริมเอกลักษณ์ที่ก้าวหน้า เอกลักษณ์ที่ไม่ลืมกำพืชตัวเอง ไปให้ได้ มีเป้าหมายสำคัญชัดเจนคือความสุขร่วมกัน สิ่งหนึ่งที่อาตมาคิดเรื่องเอกลักษณ์นะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระนิพนธ์ไว้ ในตราสัญลักษณ์ ให้ความหมายเรื่อง เรื่องธงไตรรงค์ ธงไตรรงค์นี่เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์นะที่สื่อไปถึงเอกลักษณ์นะ ธงไตรรงค์มีสามสีขอร่ำรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้ เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภา อันจอมประชาทัพโปรดเป็นของส่วนองค์ จัดริ้วเป็นธงไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยาม ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในนี้ รักษาธงไว้ให้แนบแน่น แล้วก็ปฏิบัติตามให้ครบถ้วน ขาวหมายพระไตรรัตน์และธรรมคุ้มจิตไทย ไม่รู้ใครเคยมีเสอะ ครั้งหนึ่งว่าพิมพ์หนังสือเอกลักษณ์ของชาติและพูดไปถึง ธงไตรรงค์ และไปวงเล็บไว้ข้างหลัง ว่าไม่จำเพาะศาสนาใดศาสนาหนึ่งในในสีขาวนะ อาตมาก็ตั้งคำถามว่า และศาสนาไหนมีพระไตรรัตน์บ้าง ถ้าถ้าศาสนานั้นมีพระไตรรัตน์ก็แสดงว่าหมายด้วย หมายว่าหมายถึงศาสนานั้นด้วยแต่ถ้าไม่มีก็คงจะไม่ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามีพระไตรรัตน์ไม่มีพระไตรรัตน์และจะอยู่กันไม่ได้ อันนี้เราต้องเข้าใจว่าคนไทยนั้น ตั้งแต่พ.ศ. สองร้อยสามสิบห้าดังที่ว่าที่ศาสนาพุทธเข้ามาเถรวาทนะ เราอยู่กันมาเนี่ย ว่ากันจริงๆแล้วสองร้อยสามสิบห้า พระเยซูก็ยังไม่เกิดศาสนาคริสต์ยังไม่เกิด ท่านนบีมูฮัมมัดก็ยังไม่เกิด เพราะท่านนบีมูฮัมมัดนี่ก็ มาเกิดขึ้นหลังศาสนาพุทธ ที่เรานับจากพระพุทธเจ้านิพพานนะตั้ง พันกว่าปี ดูมันจะพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีนะ หลังมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่กันไม่ได้ ศาสนาพุทธมาอยู่เมื่อสองร้อยสามสิบห้าแล้วก็อยู่มาอยู่มาต่อเนื่องไม่มีหลักฐานว่าขาดหายไปจากไหนจากแผ่นดินนี้ อยู่กันมา มิตรสหายเพื่อนชาวโลกพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว ว่าให้เราอยู่ร่วมกัน ใครนับถืออะไรก็ได้ แต่อยู่ร่วมกันได้ด้วยความรู้รักสามัคคีก็มาอยู่กัน เพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อนที่ทรงสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย ถ้า พระองค์ไม่โปรดขับไล่ใครก็ได้ อย่าว่าแต่ขับไล่เลยสั่งตัดคอใครก็ยังได้ แต่ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาพระกรุณา ก็รับทั้งนั้นแหละแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างสันติ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้พระองค์ทรงยกย่องโดยซ้ำไป ทั้ง ผู้นับถือศาสนาคริสต์อิสลามเข้ามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง เป็นเจ้าเป็นนายไปเยอะไป ก็อยู่ที่ว่าอยู่ด้วยกันด้วยดีนะ เพราะฉะนั้นในธงไตรรงค์เนี่ย ตราสัญลักษณ์สำคัญนี่อันนี้ไม่ไม่ต้องเสริมสร้างอะไรเพียงแต่ว่าส่งเสริมสนับสนุนนะ นะ ส่งเสริมสนับสนุนต่อไป ให้มีการติดธงทุกหน้าบ้านเนี่ยทุกหลังเลยนะ ธงชาติธงศาสนาเนี่ยธงพระมหากษัตริย์ติดสามธงไปเลยนอกจากธงชาติมีทั้งทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ย ธง พระมหากษัตริย์ ธงศาสนาธงธรรมจักรติดไว้หน้าบ้านเลย ให้มันทั่วประเทศไทยให้เราเห็นว่าที่นี่แผ่นดินนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้สำหรับหน้าบ้านของชาวพุทธนะ ส่วนว่าท่านที่เป็นนับถือศาสนาอื่นก็ท่านก็ว่าไปติดแต่ธงชาติก็ได้ เพราะเอาธงธรรมจักรไปติดก็มันคงไม่ใช่ ก็ลองลองลองคิดดูนะนี่ความล้ำลึกความ คัมภีรภาพ พระปรีชาสามารถของรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเนี่ย สำคัญมากๆนะ ประการต่อมาก็คือเรื่องของ ตราสัญลักษณ์แล้วเอาต่อไป องค์กรประสานงานประเด็นที่สามนะ ประเด็นที่สามคือองค์กรประสานงาน ทำอย่างไรให้ องค์กร โดยเฉพาะองค์กรทางศาสนาเข้มแข็งขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวนี้ถามว่าไม่เข้มแข็งหรือก็ก็เข้มแข็งอยู่นะ ท่านก็ประคับประคองกันมาได้ถึง มาถึงนี้ก็ก็เยอะแล้วนะ ที่ทำองค์กรในเข้มแข็งนี้ต้องอาศัยกรอบอาศัยกฎหมาย อาตมาเองคนหนึ่งที่เรียกร้องให้ บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ที่ว่า ในมาตราหนึ่งว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวใครจะแบ่งแยกไม่ได้มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขให้อยู่ในมาตราเดียวกันเคยไปคุยกับท่านมีชัยฤชุพันธ์นะ ท่านก็รับไว้แต่ท่านไม่มั่นใจว่าแต่เมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่สิบเอ็ดมึงออกมาประกาศว่าไม่ได้ แล้วถ้าใส่ไว้เกรงจะเป็นอันตรายระยะยาว ทำให้เกิดความสงสัยมากมากอะไรคืออันตรายอันตรายกับใครอันตรายจากใคร อันนี้ก็คงจะต้องไปคุยกันต่อไม่ใช่งานเวทีนี้นะ งานเวทีนี้ก็เราองค์กรต้องประสานงานอย่างเข้มแข็ง ศาสนจักรอาณาจักรนี่ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยกับพระพุทธศาสนานั้น มันแนบแน่น รัฐบาลไทยกับพระพุทธศาสนาแนบแน่นราช ราชวงศ์ไทยกับพระพุทธศาสนาแนบแน่นมาทุกราชวงศ์ แล้วคนไทย ทบทวนดูตัวเลขก็ยังยืนยันอยู่ว่า เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธอยู่ แม้อาจจะมีคนอ้างตัวเลขเบี่ยงไปบ้างแต่ตัวเลขยังไม่แก้ไขก็ยังอยู่ตรงนั้นในสำนักงานสำนักงานสถิติแห่งชาติยังบอกอยู่ตรงนั้น ก็ ก็ถือว่า เป็นกลุ่มประชากรที่ใหญ่ และน่าจะเป็นประเทศเดียวด้วยที่หนาแน่นอย่างนี้สำหรับชาวพุทธ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้องค์กรเข้มแข็งบางครั้งบางที ก็เข้าใจผิดกันไปทำอะไรที่มันเลยเถิด ก็ขอฝากไว้นะ สำนักงานเอกลักษณ์ของชาติช่วยส่งเสริมเรื่องนี้กันแล้วกันให้มันให้เข้มแข็งขึ้นมา ศาสนาอาณาจักรศาสนาจักรและพุทธจักรเนี่ย ต้องประสานสามัคคีให้เป็นเอกภาพกันก่อนให้เป็นมีเอกลักษณ์ก่อน อาณาจักรหมายถึงประเทศชาติ ทั้งมวลนะศาสนาจักรหมายถึงทุกศาสนาแต่พุทธจักรก็หมายถึงศาสนาพุทธล้วนๆต้องประสานสามัคคีกันทำกันให้ได้อยู่กันด้วยสันติ เสริมสร้างจุดไหนจุดสามัคคีจุดปรองดองจุด ที่เราจะไปกันได้เนี่ยองค์กรที่ชัดเจนองค์กรที่เข้มแข็งองค์กรชัดเจนศาสนาพุทธมีมหาเถรสมาคมและมีสำนักพุทธแล้ว แต่ องค์กรที่เข้มแข็งยังไม่ค่อยเข้มแข็ง มหาเถรสมาคมก็ โดนซัดอยู่เรื่อยสำนักพุทธก็ตั้งมานี่ก็สิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่ค่อยจะเข้มแข็ง ก็ทำงานก็ยังยัง ยังเป็นที่กังขาของหลายท่านหลายคนอยู่ นะแต่อาตมาเองเชื่อมั่นว่า สำนักพุทธจะสามารถเข้มแข็งได้และก็ทำได้นะยังมั่นใจอยู่ว่าอย่างนั้นก็ต้องช่วยกันกันแล้วกัน สิ่งสำคัญในต่อไปก็คือเรื่องนโยบายแผนเป้าหมายที่เราจะปฏิบัติแผนปฏิบัติงานเนี่ยงบอุดหนุนเนี่ยมันต้องมีพอสมควร ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ได้สร้างเศรษฐกิจและไม่ให้เงินเลย มันไปไม่ได้เหมือนกันน่ะ กองทัพมันเดินโดยท้องเขาว่าอย่างนั้นสำนวนจีนเพราะฉะนั้นการจะผลักดันเรื่องการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติด้านพระพุทธศาสนานี่ก็ต้อง ต้องช่วยกัน วางกรอบนโยบายให้มันชัดเขียนแผนงาน ระยะสั้นระยะยาว สิบปีร้อยปี ทำยังไงหรือว่าให้พระพุทธศาสนาอยู่ไปถึงพันปีทำไง วางเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะให้เกิดอะไรขึ้น แผนปฏิบัติงาน action plan จะไปยังไง แผนรายปีว่าไงงบอุดหนุนต้องเกิดมาให้พร้อมกัน นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องไม่ทิ้งของเก่าแล้วก็ไม่เมาของใหม่ ทำให้มัน รักษาของเก่าไว้นี่ของเก่าหลายอย่างที่ยิ่งเก่ายิ่งดี นะ แต่แน่นอนแหละมีบางอย่างเก่ามันไม่ดีนะเสื้อผ้าเก่าก็ต้องทิ้ง แต่บางทีเสื้อผ้าเก่าที่เก็บไว้เนี่ยอยู่ไปถึงบั้นปลายชีวิตเห็นเสื้อผ้าเก่ายังชื่นใจนะ ยิ่งเสื้อผ้าเก่าของซากศพที่อยู่ในหลุมศพนะ อยู่มาเป็นพันๆปีเสื้อผ้านั้นไม่เสียหายโอ้ยิ่งน่าชื่นใจมีค่ามากขึ้นนะ แต่เราก็ไม่เมาของใหม่ไม่ใช่เลิกของใหม่นะ เสริมสร้างศาสนา ต้องเสริมที่คน